โอเคเห็นละ มีบัตรมีเบิร์ดอะไรออกไหมโอเคได้ขอบคุณ เอามาเดี๋ยวถ่าย เราอยู่กันที่กะตะ งานอะไรอ่ะ มีใครบอกเราได้บ้าง
สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมกันที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ที่เขาบอกว่าเด็ดทั้งเกาะเลยนะคะ
ถึงแล้วท่าอากาศยานภูเก็ต ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหญ่โตมาก ไปก่อนนะคะ เราจะไปกินข้าวกัน
จากนั้นนะคะเรามาสักการะบูชาพระใหญ่เมืองภูเก็ตค่ะ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่พุทธอุทยานยอดเขานาคเกิด ตำบลกะรน อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ โดยมีชื่อขนานนามว่าพระพุทธมิ่งมงคลเอกนาคคีรีค่ะ หรือรู้จักกันในนามของพระใหญ่ภูเก็ตนั่นเองค่ะ โดยห่างจากสนามบินภูเก็ตไปประมาณ สี่สิบหก กิโลเมตรนะคะ และระหว่างทางนะคะ
มึงมาเหนือ
อันก็ได้แวะให้อาหารแก่น้องช้างค่ะ
เหนือจ้ะ
ซึ่งโดยปกติเนี่ยเขาก็จะได้กับลูกทัวร์ แต่ตอนนี้โควิดเขาก็ขาดรายได้
เอามาเดี๋ยวถ่าย
แล้วก็น้องๆก็จะไม่ค่อยได้มีใครให้อาหารนะนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มากันที่วัดฉลองหรือวัดชัยธารามนั่นเองค่ะ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองที่มีชื่อเสียงของจังหวัดภูเก็ตมาช้านานแล้วนะคะ โดยชาวภูเก็ตนะคะ หรือคนทั่วไปก็จะรู้จักว่าเป็นวัดหลวงพ่อแช่มนั่นเองค่ะ ซึ่งห่างจากวัดพระใหญ่เมืองภูเก็ตมาประมาณ แปด กิโลเมตรค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ วันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของเรานะคะที่เราจะมาเรียนเล่นเซิร์ฟกันที่หาดกะตะค่ะ
บรรยากาศหาดกะตะนะ
โดยบริเวณรอบๆนะคะ ก็จะเงียบเหงามากๆเลยล่ะค่ะ แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีของพวกเราที่มานะคะ
เงียบมาก เราอยู่กันที่กะตะหาดกะตะ บรรยากาศเงียบมาก และด้านหลังของเราก็คือ เรามาเล่นเซิร์ฟ
ค่ะ และจะเห็นได้ว่าชายหาดบริเวณนี้นะคะ โล่งมากๆเลยนะคะ แต่แท้จริงแล้วเนี่ย ถ้ามีนักท่องเที่ยวหรือช่วงเวลาปกตินะคะ ชายหาดบริเวณนี้แทบจะไม่มีทางเดินเลยล่ะค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นภาพสวยๆนะคะ จากการที่อันได้ลงเรียนเล่นเซิร์ฟครั้งแรกในชีวิตเลยล่ะค่ะ
เรากำลังจะมุ่งหน้าไปป่าตอง
บรรยากาศเงียบเหงามากเลย จางซีรอนแบบนี้ก็ปิดนะจ๊ะ
เปิดนะ
จางซีรอนก็ปิดนะ เงียบมากจริงๆ
ทำไมห้างเปิด อันนั้นมันคือห้าง ตอนนี้อยู่ที่หาดป่าตอง ไร้ชาวต่างชาติ มีแต่คนไทย
ค่ะและที่นี่ก็คือบรรยากาศหาดป่าตองนั่นเองนะคะ โดยที่วันที่อันมานะคะ เขากำลังจัดงานเปิดฤดูกาลต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นพอดีค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ เขาก็จะจัดเป็นประจำทุกปีนะคะ แต่เนื่องจากปีนี้เนี่ยเป็นปีที่โควิดนะคะระบาด เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศก็อาจจะดูไม่ได้คึกคักมากนะคะ แต่ก็ยังพอมีนักท่องเที่ยวชาวไทยมาอยู่ค่ะ ค่ะสำหรับคืนนี้เราก็ได้เข้าพักที่ศาลาภูเก็ตไม้ขาวบีชรีสอร์ทนั่นเองนะคะ ซึ่งมาเนี่ยก็ฝนตกพอดีเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นไว้อันจะทำคลิปรีวิวรีสอร์ทศาลาให้ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย